ครับ สวัสดีครับ ผมช่างหนูนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับ ฟอร์ด Ranger สี่ประตูนะครับ งานหุ้มหนังหลังคานะครับ อ่ารถของพี่แก๊ป โกแก๊ปช็อปนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำนะครับ อ่านี่ก็หลังคาที่ผมได้ถอด อ่ามือจับไฟอะไรออก อ่าเรียบร้อยนะครับ หลังคาที่เราถอดมาแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ งานหุ้มหลังคา เจ้ารถถังนะครับ รถของพี่แก๊ปโกแก๊ปช็อปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ดูงานกันนะครับ เบาะของพี่เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พี่เขาซื้อเบาะตัวท็อปไฟฟ้ามาใส่นะฮะ Ford Ranger มาดูหลังคาของช่างหนูเลยฮะ นี่นะครับ ตัวบังแดดอ่าอันนี้ก็หุ้มใหม่ด้วยนะครับ อันนี้นะฮะที่ผมหุ้มไปแล้ว ของเดิมดำหมดแล้ว ให้สีอ่าเข้ากับหลังคานะครับ ที่หุ้มไปแล้วนะฮะ อันนี้นะครับหลังคา สีเทาดำนะครับ ลาย วี พี นะฮะ เราไปดูข้างหลังกัน นี่นะครับ งานลายแบบนี้นะครับ สีเทาดำ อ่าเย็บได้สีเทานะฮะ งานเข้ารูปครับสวยๆ Ford Ranger สี่ประตู นี่นะครับ ลาย วี พี ประมาณนี้นะครับ ในชุดนี้เลย งานที่สวยจากร้านดีไซน์บายหนูนะครับ โดยช่างหนูนะครับ จำเลย